ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผมวันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอย และเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของตำนานที่แท้จริง นั่นก็คือ Nokia Lumia 1520 5G รุ่นปี 2026 ที่สร้างกระแสอย่างแรงตั้งแต่วันเปิดตัว ไม่ใช่แค่เพราะชื่อเสียงของตระกูล Lumia ที่เคยครองใจแฟนๆ มานานแต่เพราะการอัปเกรดครั้งนี้โนเกียใส่ทุกอย่างที่ทันสมัยที่สุดไว้ในเครื่องเดียว ดีไซน์ของ Lumia 1520 5G ยังคงความพรีเมียมในสไตล์ Lumia ที่หลายคนคิดถึงตัวเครื่องบางเฉียบขอบโค้งมนจับถนัดมือฝาหลังทำจากวัสดุนาโนเซรามิกที่แข็งแรงและหรูหราสีสันมีให้เลือกทั้ง Classic Black Pure White Ocean Blue และ Sunset Gold บอกเลยว่าทุกสีมีเอกลักษณ์และเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ชอบความโดดเด่น หน้าจอขนาด 6.9 นิ้วแบบ AMOLED 2K Ultra Vision ที่รองรับอัตรา refresh สูงถึง 144 Hz ทำให้การเลื่อนจอเล่นเกมหรือดูวิดีโอไหลลื่นสุดๆ แถมยังมาพร้อมเทคโนโลยี HDR 10+ สีสดคมชัดสมจริง และสู้แสงแดดได้ดีมากเหมาะทั้งดูหนังเล่นโซเชียลหรือทำงาน ในด้านกล้องโนเกียจัดเต็มด้วยกล้องหลัก PureView ความละเอียด 200 MP ที่ใช้เซ็นเซอร์ใหม่จาก ZEISS พร้อม AI Imaging Generation ที่ช่วยให้ภาพถ่ายคมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide 50 MP เก็บมุมกว้างโดยไม่เสียรายละเอียด กล้อง telephoto 64 MP ซูมได้ไกลถึง 100x แบบชัดเจน และกล้องหน้า 60 MP Ultra Clear สำหรับสายเซลฟี่หรือวิดีโอคอลภาพที่ได้ออกมาสวยคมกริบระดับกล้องโปรเลยทีเดียว ประสิทธิภาพก็ไม่แพ้ใครเพราะมาพร้อมชิป Snapdragon 8 Gen 5 ตัวแรงล่าสุดในปี 2026 รองรับ 5G บวกความเร็วสูงสุดเล่นเกมโหดๆ หรือทำงานมัลติทาสกิ้งไม่มีสะดุดแรมเริ่มต้นที่ 16 GB และสูงสุด 24 GB พร้อมความจุภายใน 512 GB ถึง 1 TB รองรับ microSD เพิ่มเติมได้อีกจัดว่าเป็นมือถือที่ตอบโจทย์คนทำงานและเกมเมอร์อย่างแท้จริง ในส่วนของแบตเตอรี่ Nokia Lumia 1520 5G ใส่มาให้จุใจถึง 6,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับ fast charge 150W ชาร์จแค่ 20 นาทีก็ได้แบตไปเกือบเต็ม และยังมีระบบ Wireless Charge 80W และ Reverse Charging สำหรับชาร์จให้อุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย เรียกว่าพกแค่เครื่องเดียวก็เพียงพอสำหรับทั้งวัน ซอฟต์แวร์ก็มีความพิเศษเพราะโนเกียได้ผสาน Windows OS รุ่นใหม่ที่ทำงานควบคู่กับ Android UI ทำให้ผู้ใช้ได้ทั้งความคลาสสิกของ Lumia ที่เคยเป็นเอกลักษณ์และความสะดวกของ Android Application ก็โหลดได้จาก Play Store แบบเต็มระบบพร้อมกับฟีเจอร์ Continuum ที่สามารถเชื่อมต่อมือถือเข้ากับจอใหญ่เพื่อใช้งานเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์พกพาได้ทันที ระบบเสียงก็ไม่ทำให้ผิดหวังลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos เสียงดังคมชัดรายละเอียดดีมากเหมาะสำหรับดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมที่ต้องการมิติของเสียงรอบทิศทาง ด้านความปลอดภัยมาพร้อมระบบสแกนนิ้วในจอสแกนใบหน้าด้วย AI และยังรองรับระบบ Voice Unlock ที่สามารถปลดล็อกด้วยเสียงได้ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่โนเกียภูมิใจนำเสนอในรุ่นนี้ โดยรวม Nokia Lumia 1520 5G 2026 เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่หรูหรา หน้าจอคุณภาพสูงกล้องสุดล้ำประสิทธิภาพระดับเรือธงแบตเตอรี่ที่อึดทนและระบบซอฟต์แวร์ที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น ใครที่ชื่นชอบมือถือพรีเมียมฟีเจอร์ครบครัน และอยากสัมผัสความคลาสสิกในแบบ Lumia บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 32,900 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ นี่คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบของ Nokia Lumia ในยุค 5G บวกที่จะทำให้หลายคนตกหลุมรักอีกครั้งครับ